เอาเบิ่งงัวตัวแรกเลยครับเด้องัวตัวนี้ครับ ความสูงประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบบวกครับ แม่แดงแดงครับงาม งัวแม่สาวครับเพิ่นห้องราคาอยู่ที่สี่สิบสองครับนี่ ราคาสี่สิบสองครับ เฮาเบิ่งดีๆครับนี่คืองัวตัวแรก ครับจากทางอุบลราชธานี ผู้ใดตัดสินใจซื้องัวก็พิจารณานะครับเด้อระยะนี้นี่แม่ที่สองครับแม่ที่สอง บนลักษณะงัวก็ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบบวกครับ แม่สาวครับแม่สาวตัวนี้ อยู่ที่ราคา สามหมื่นหนึ่งพัน บาท อ้าวตลาดงัวช่วงนี้ก็เบิ่งเอาครับ อ่าท่านผู้ชม อ่าผู้ใดที่คิดที่เลี้ยงงัวหรือตัดสินใจเลี้ยงงัวก็ก็เบิ่งเอานะครับเบิ่งอ่าผมให้เบิ่งราคา อ่าส่วนแม่ที่สามเนี่ยครับแม่สาวกันครับเพิ่นให้อยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน บาทสูงก็ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบบวกครับ โอ้ราคางัวค่อนข้าง
แม่นี่สี่หมื่นบาทครับแม่นี่
หน่อยนะครับเนาะ
อ่าพิจารณาครับ
อ่า อ่าเบิ่งเบิ่งราคางัวนะครับเด้อเฮาก็สิได้เปรียบเทียบว่ากำลังซื้องัว อ่าเฮาก็สิได้เบิ่งว่าอ่าตัดสินใจประกอบการซื้อนะครับผมให้เบิ่งเปรียบเทียบราคางัวแต่ละ อ่า ตลาดนี่ครับนี่คือนี่ผมให้เบิ่งทางอุบลราชธานีเอาแม่แม่ลูกครับ อ่าลูกตัวผู้นะครับเด้อตัวนี้เพิ่น อ่าเปิดราคาที่ สามหมื่นสามพันห้าร้อย บาทครับ อ่าตัวผู้ครับอ่าตัวต่อมาครับ อ่าแม่ลูกสาวนะครับเด้อตัวนี้เปิดอยู่ที่ สี่หมื่นหกพัน บาทครับอ่าลูกตัวเมียครับอ่าลูกตัวเมีย นะครับอ่าแม่ลูกคู่นี้ครับเปิดที่ สี่หมื่นหกพัน บาทครับ เบิ่งเทียบไปเลย เอาแม่นี่ครับ แม่นี่ครับเปิดอยู่ที่อ่า หกหมื่นเก้าพัน บาทครับอ่า ลูกตัวเมียครับ อืมลูกตัวเมียครับแม่ก็สูงมาหนึ่งร้อยห้าสิบบวกครับอ่า อ่าแม่ลูกคู่นี้ครับอ่าเป็นแม่อ่า อ่าแม่ลูกนะครับลูกตัวผู้ครับ เพิ่นเปิดอยู่ที่ สี่หมื่นสองพัน บาทครับ สี่หมื่นสองพัน บาท อ่าส่วนต่อมาครับตัวนี้แม่สาวครับแม่สาว ตัวนี้เปิดอยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพัน บาทครับแม่สาวนะครับเด้อ อ่าท้องว่างครับเพิ่นว่าตัวนี้เบิ่งราคางัวครับผม อ่า ให้เฮาผมให้เฮามาเบิ่งอ่าช่วงตลาดงัวมันเป็นจังไดครับช่วงนี้ครับตัวนี้ครับ ห้าหมื่นแปดพัน ครับอ่า แม่ลูกครับแม่ลูกครับแม่ลูกคู่นี้เปิดอยู่ที่ หกหมื่นสองพัน บาทครับ อ่าแม่สะเอ่อลูกลูกตัวเมียนะครับเด้อ เบิ่งลักษณะลูกก็ถือว่าออกแดงงามครับอ่าเฮาสิเปรียบเทียบราคางัวนะครับ ให้ผู้ชมได้เบิ่งราคางัวนี่เป็นตาซื้อหรือเป็นตาขายบ่นะครับเฮาก็เปรียบเทียบเบิ่งเอา อ่า นี่ครับงัวจากอุบลราชธานีครับอ่า แม่ แม่ลูกครับอ่าต่อมาตัวต่อมาครับแม่สาวครับเปิดอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทครับ อ่าสูงก็ประมาณร้อย อ่าสี่สิบ บวกครับ อ่าแข้งขาดีครับแดงหูบดพวกเขากระเบิ้งครับ กับประกอบการซื้อขายเอามาทางฟังตลาดของสกลนครนะครับเด้อ สกลนครตัวแม่สาวตัวนี้เปิดอยู่ที่ สี่หมื่นสองพัน บาทครับ ให้เบิ่งยาวๆเลยนี่ครับแดงแก่เลยครับหัวโลนพร้อมนะครับ อ่าทางตลาดสกลเพิ่นเปิดอยู่ที่ อ่า สี่หมื่นสองพัน บาทครับ อ่ากับประกอบการซื้อนะครับเด้ออ่าทางช่องเองให้เบิ่งประกอบการซื้ออ่า งัวขนาดนี้ว่าเป็นยังไงแล้วนะครับอ่าเบิ่งตัวแม่สาวนะครับตัวแม่สาวครับท้องว่างนะครับท้องว่าง แม่สาวท้องว่างนะครับเด้อเอาเบิ่งกันครับ เบิ่งลักษณะการงัวก็ถือว่าเอาตัวต่อมาครับ อ่าแม่อ่า ตัวนี้ผสมนะครับอ่าผสมหลอดนะครับ ขนาดผสมหลอดครับเพิ่น เปิดราคาที่ สี่หมื่นสองพัน บาทครับ ครับ อ่าลูกตัวที่สองเลยว่าครับ ลูกตัวที่สองครับ อ่าต่อมา อ่าต่อมานะครับ เห็นไหมครับขนาดโอ้ตัวแดงในราคาก็ถือว่าทางสกลนครเอาต่อมาครับ แม่แม่ลูกครับ ลูกตัวเมียนะครับเด้อ เพิ่นเปิดราคาที่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทครับ เบิ่งลักษณะงัวนะครับเอาหนัง ถือว่าขนติดหนังครับ อ่าแม่ดำแต่ว่าลูกแดงนะครับเด้อตัวนี้ก็สูงประมาณ ร้อย ร้อยสามสิบบวกครับเปิดอยู่ที่แม่ลูกนะครับเปิดอยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทครับ อ่าสี่เบิ้งนะครับสองตลาดปะทะกันเลย ช่วงเดือนกรกฎาคมเดือนของปีนี้นะครับหกห้าปีนี้นะครับเอาเบิ้งว่าโอ้นี่ครับลักษณะงัวนะครับก็ถือว่า น่าซื้อนะครับไปที่สิขายหรือสิ ซื้องัวเขาใหม่ก็ประกอบการซื้อนะครับเด้อผมให้เบิ่งประกอบการซื้อว่าตลาดสองจังหวัดเป็นยังไงนะครับ อ่าต่อมาครับอ่า แม่ครับแยกลูกครับแม่แยกลูกครับออกมาใหม่ครับอ่าแยกเพิ่งแยกลูกออกไปนะครับเปิดเพิ่นเปิดอยู่ที่ สี่หมื่นหกพัน บาทครับตัวนี้เบิ่งลักษณะสูงร้อย สี่สิบบวกพู้นละครับสูงครับ ตัวนี้สูง ถือว่าสูงใหญ่นะครับอ่าเพิ่งแยกลูกออกครับ เพิ่นอ่า อ่าต่อมาครับแม่สาวครับแม่สาวของ อ่าตัวนี้เปิดที่ สามหมื่นสามพัน บาทครับแม่สาวครับ แม่สาวนะครับ สามหมื่นสามพัน บาทครับเบิ่งลักษณะ เบิ่งมาเครื่องก็ดำครับอ่า ก็ถือว่าราคางัวทางสกลนครก็ บ่ถือว่าแพงครับ ทางสกลนครให้เปรียบเทียบระหว่างอุบลกับสกลนครนะครับอ่าแม่ต่อมาครับแม่สาวกันครับ เพิ่นเปิดอยู่ที่ สามหมื่นสองพัน บาทครับ ตัวนี้ สูงก็ห้วยร้อยสี่สิบบวกโอ้เปิด สามหมื่นสองพัน บาทแม่สาวครับ นี่ครับผมกำลัง อ่าให้ผู้ชมประกอบ อ่าการซื้อการขายนะครับเด้อว่าทางงัวทางจังหวัดใด กำลังแพงหรืออ่าอ่าเบิ่งมาครับ แม่ แม่ลูกครับลูกสาวนะครับเด้อ อันนี้เพิ่นอ่าเพิ่นผสม สามเดือนครับผ่านสามเดือนแล้วนะครับเด้อถือว่า ซื้อที่เราได้สามตัวครับมันเปิดอยู่ที่หกหมื่นห้าพันบาทครับ ย้ำครับหกหมื่นห้าพันบาทครับซ้ำซื้อสามตัวได้ครับเด้ออ่าลูกสิออกทางแฟนซีจักหน่อยนะครับนะครับ แม่ก็สูงโอ้ร้อยห้าสิบ บวกได้อยู่นะครับเนาะแม่สูงครับเปิดอยู่ที่หกหมื่นห้าพันบาทครับ โอ้วัวทางสกลข้างสี่ สี่สี่ถือจักหน่อยนะครับเด้อ อ่า เอาสีเบิ่งไปนี่ครับลักษณะของของงัวสองจังหวัดอาจแตกต่างกันนะครับไปกำลังซื้องัวนี่ก็เบิ่งครับว่า เฮาสิไปเลือกไปเบิ่งงัวทางจังหวัดใดนะครับ มันประกอบการซื้อนะครับให้เฮาได้เบิ่งการประกอบการซื้อการขายอ่า ใครที่อยากซื้ออยากขายงัวก็ก็อัน ไปถ้าประกอบเบิ่งเบิ่งครับว่าจังหวัดใดงัวผมก็สิเบิ่งความเคลื่อนไหวของตลาดงัวอ่าทั้งสองอ่าจังหวัดเปรียบเทียบครับ มื้อนี้สิเปรียบเทียบงัวทางสกลนครกับงัวทางอุบลราชธานีนะครับเด้อผมสิเปรียบเทียบทุกจังหวัดนะครับมื้อนี้ต่อมาอันนี้ครับ แม่ลูกคือกันลูกสาวครับ แล้วก็ผสมพันธุ์แล้วครับถือว่าได้สามตัวแล้วครับซื้อทีเดียวนะครับ เพิ่นเปิดราคาที่ เจ็ดหมื่น บาทครับโอ้ลูกประมาณ สูงร้อยยี่สิบบวกอยู่นะครับเนาะแม่ก็สิร้อยประมาณร้อย สี่สิบบวกนะครับโอ้ถือว่าใหญ่ครับผมอ่า โตสุดท้ายครับเพิ่นเปิดอยู่ที่ สามหมื่นสามพัน บาทครับแม่ทองครับกำลังทองครับตัวนี้ครับ เปิดอยู่ที่ สามหมื่นสามพัน บาทครับเบิ่งตลาดงัวทางสกลนคร ค่อนข้างที่ถูก กว่าทางอุบลเล็กน้อยครับ อันนี้ถือว่าประกอบการซื้อการขายนะครับเด้อฝากครับฝากติดตามช่องเกษตรอีหลีครับเฮาสิเปรียบเทียบราคางัวแต่ละจังหวัดให้พี่น้องผู้ชมฟังครับสวัสดีครับ